เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผู้แทนมหาวิทยาลัย สมาชิกเครือข่าย และหน่วยงานภาคอุตสาหกรรม เข้าร่วมงานแถลงความร่วมมือสหวิทยาการ โครงการจัดตั้งเครือข่ายนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการแพทย์และสาธารณสุข ยกระดับศักยภาพพัฒนากำลังคน การเรียนรู้ ร่วมมือการวิจัยกับนานาชาติอย่างเข้มแข็ง เป็นศูนย์รวมคณาจารย์ นักวิจัย นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำ รวมทั้งหน่วยงานภาคอุตสาหกรรม ร่วมสนับสนุนสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงาน และนางสาวสิรินพร เตียวตระกูล ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบวิจัย สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกล่าวถึงทิศทางในการให้การสนับสนุนเครือข่ายความร่วมมือของหน่วยงาน ผลสำเร็จจากเครือข่ายนี้ทำให้สมาชิกเครือข่ายและหน่วยงานภาคอุตสาหกรรม เกิดการวิจัยและพัฒนาร่วมกัน มีการพัฒนาหลักสูตรเฉพาะทาง รวมถึงการบริการโครงสร้างพื้นฐาน และทรัพยากรของเครือข่าย ให้สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ทุกภาคส่วนสู่ธุรกิจนวัตกรรม เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการพัฒนากำลังทรัพยากรบุคคล และแรงงานที่มีความรู้ความสามารถ และนำความรู้ด้านการแพทย์ เภสัชศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยีด้านสุขภาพ และเทคโนโลยีดิจิทัล ในการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์การพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน